สวัสดีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็น คลิปเก็บตกจาก2คลิปที่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้อัปโหลดนะครับผมก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ให้ดูบรรยากาศ ในสิงคโปร์ยามราตรีนะครับ เป็น สะพานทางเดินจาก ตึกหนามทุเรียนนะครับจะไปถึง เมอร์ไลออนพาร์คนะครับผมหมุนกล้องให้ดูทั่วบริเวณแถวๆนี้ด้วยนะครับแถวอ่าวมารีนานะครับมองเห็นตึกมารีนาเบย์เซนนะครับผมแล้วก็สิงคโปร์ไฟเออร์ด้านหลังนะครับผม ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับและคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วจะไปเยี่ยมเยือนทักทายกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ครับ ครับเริ่มดูบรรยากาศเลยนะครับผมใช้กล้องหน้าซะก่อนนะครับผมแล้วจะ กลับไปใช้กล้องหลังนะครับผมใช้กล้องหน้าให้หมุนได้ดูทั่วๆบริเวณนี้ก่อนนะครับผม นะครับให้ชมบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสิงคโปร์ในยามนี้นะครับ สถานการณ์ทุกวันนี้ในสิงคโปร์ก็ผู้คนก็ออกมาใช้ชีวิตก็อย่างที่เห็นนะครับตามที่ภาพตามที่คลิปให้ดูนี่แหละครับด้านหลังผมก็เป็นสะพานนะครับสะพานข้ามอ่าวนะครับ เป็น ตรงราวสะพานก็มีซุ้มเฟื่องฟ้าตลอดแนวนะครับสวยงามนะครับด้านหลังผมก็ไฟแสงสีสวยงามนะครับที่เห็นสีฟ้าอยู่ด้านหลังผมก็คือสะพานนะครับตรงนั้นเป็นเส้นทางมุมนั้นนะครับที่จะเข้าสู่ คาสิโนนะครับเข้าสู่ตึกมารีนาเบย์เซนนะครับเข้าฝั่งโน้นได้มีโอกาสผมจะไปรีวิวฝั่งโน้นให้ดูนะครับว่าวิวทิวทัศน์ถ่ายจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมมาตรงที่ฝั่งเมอร์ไลออนพาร์คเลยนะครับผม ผู้คนก็ไม่ถึงขั้นเยอะนะครับไม่ได้หนาแน่นเท่าไหร่นะครับผู้คนก็บางเบานะครับให้ดูบรรยากาศนะครับนี่แหละครับสะพานทางเดินจากตึกเอสเพลนาดนะครับ ตรงสู่ เมอร์ไลออนพาร์คนะครับตรงสู่สิงคโปร์ทะเลพ่นน้ำนะครับสัญลักษณ์ของเมืองสิงคโปร์นะครับสำหรับ ใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์นะครับก็ถ้ามาไม่ถึงที่นี่ก็แสดงว่าไม่ถึงสิงคโปร์นะครับนี่เป็นคำนิยามที่พูดกันนะครับใครเข้ามาถึงสิงคโปร์ก็ต้องมาถึงเมอร์ไลออนนะครับถ้าไม่เข้าถึงเมอร์มาไม่ถึงเมอร์ไลออนก็จะว่าไม่ถึงสิงคโปร์นะครับผม ทางเดินก็สะดวกสบายนะครับกว้างขวางจักรยานก็ปั่นได้นะครับนี่ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับตลอดทั้งคืนไฟก็สว่างไสวนะครับด้านล่างนะครับข้างล่างก็ใต้สะพานในน้ำก็มีเรือนะครับเรือให้บริการท่องอ่าวนี่แหละครับผม เรือนำเที่ยวนะครับผมถ้าชมบรรยากาศนะนั่งเรือก็ได้นะครับผม นี่นะครับสะพานตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมใต้สะพานก็มีเรือนะครับผม ครับมองเห็นแล้วนะครับ สิงโตทะเลพ่นน้ำนะครับเรียกว่าเมอร์ไลออนนะครับ สัญลักษณ์ของ เมืองสิงคโปร์นะครับผม จะถ่ายดูให้รอบนะครับผมถ่ายหมุนกล้องดูให้รอบนะครับนี่คือผมเดินมาจากฝั่งโน้นก็ไกลพอสมควรนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ ไกลก็ไม่เหนื่อยนะครับอากาศเย็นลมเย็นดีสบายนะครับโล่งนะครับอากาศถ่ายเทนะครับมาสูดอากาศหายใจได้เต็มปอดนะครับตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นในเมืองแต่ว่ามันอยู่ ชายทะเลนะครับอยู่ในอ่าวเลยนะครับทำให้ลมเย็นๆสบายๆนะครับผมชิวๆไม่ร้อนนะครับผมแต่วันนี้ก็ครึ้มฝนฝนลงเม็ดด้วยนะครับ นี่มองเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือโรงแรม ฟูลตันโฮเทลนะครับผม ครับ ก็มุ่งหน้าไปสู่สิงโตทะเลพ่นน้ำเลยนะครับเมอร์ไลออนครับผม จะถ่ายบริเวณนี้สักหน่อยนะครับอ้อมๆไปดูด้านหน้านะครับไปเข้าสู่ลานที่ ยื่นออกไปในกลางอ่าวนะครับที่ตรงหน้า เมอร์ไลออนนะครับตรงหน้าสิงโตทะเลพ่นน้ำนะครับผมปกติในยามที่ผู้คนมาเยอะๆก็เยอะจริงๆนะครับบริเวณนี้จนหนาแน่นนะครับถ่ายรูปกันนะครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าครั้งหนึ่งได้เข้ามาเที่ยวเมืองสิงคโปร์มาชมความสวยงามบรรยากาศในอ่าวมารีนานะครับผม ครับที่ไฟสว่างๆตรงนั้นก็ลอดไปได้นะครับผม ในส่วนของ แสงสีนะครับผมปกติถ้าเขาจะปรับเปลี่ยนสีหรือเขาจะเล่นแสดงแสงสีเสียงแสงสีนะครับผมก็จะสาดลงมาจากตึกได้เลยนะครับตึกมารีนาเบย์เซนตรงนี้นะครับมีไฟสปอตไลท์หลายสีนะครับเปลี่ยนสีสลับสีได้นะครับผมแม้หลังคาแดงๆที่มองเห็นอยู่เหมือนกันนะครับด้วยรูปกลีบบัวก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับผม ถ้าเขาจะเล่นแสงสีนะครับอย่างเป็นงานเป็น วันสำคัญหรือว่าคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่หรือว่างานวันชาติสิงคโปร์อะไรประมาณนี้นะครับมีการแสดงแสงสีเขาจะปล่อยแสงเลเซอร์นะครับปล่อยแสงลำสีเปลี่ยนสีนะครับ ไฟสปอตไลท์แล้วก็ แม้แต่ตึกที่ มองอยู่ด้านเห็นอยู่ตรง หลังเมอร์ไลออนนะครับผมขวามือสุดนะครับหลังเดอะฟูลตอนเนี่ยนะครับผมก็ ตึกหลังนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับในที่เห็นนะครับที่ยอดเป็นสีแดงนะครับจะเปลี่ยนสีเล่นแสงสีได้นะครับผม เพราะผมเคยมาในช่วงหลายปีที่แล้วที่งานวันชาติสิงคโปร์นะครับก็เล่นไฟแสงสีจุดพลุจุดอะไรกันนะครับผมก็ จะสวยงามมากๆนะครับน่าตื่นตาตื่นใจนะครับดูสีน้ำทะเลนะครับ ไฟส่องจาก ตึกด้านโน้นลงมานะครับแล้วก็เรือท่องอ่าวนะครับเรือนำเที่ยวนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับถ้าหลังคาตรงนี้สลับเปลี่ยนสีนะครับหรือว่าตึกมารีนาเบย์เซนนะครับเปลี่ยนสีว่าสาดแสงสปอตไลท์ลงมานะครับหมุนรอบนะครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็ด้านนั้นก็คือชิงช้าสวรรค์สิงคโปร์ไฟเออร์หมุนมาถึงตึกเอสพลานาดนะครับเอสพลานาดตึกหนามทุเรียนนะครับผม ก็ตอนนี้ฝนเริ่มซานะครับฝนเริ่มซาก็คนทยอยกันเข้า มาอีกนะครับผม ถ้าฝนตกก็ไปหลบใต้สะพานนะครับผม ร้านสะพานก็มีร้านน้ำชากาแฟอะไรดื่มกันได้นะครับกาแฟยี่ห้อดังๆก็ มีร้าน ให้บริการนะครับ มีที่นั่งดื่มกิน นะครับดื่มกินแล้วก็นั่งชมวิวตรงนี้ได้นะครับตรงที่ด้านขวามือนะครับตรงวันฟูลตอนนะครับผม ก็ผู้คนก็นั่งดื่มกินได้แล้วนะครับทุกวันนี้นั่งดื่มนั่งกินได้นะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับให้บริการนั่งดื่มอะไรได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ยื่นออกมาตรงนี้นะครับมีที่นั่งชมวิวด้วยนะครับผม ก็สวยงามนะครับผม ก็คลิปนี้จะไม่ใช้ความยาวสักเท่าไหร่นะครับผมไว้ต่อกันคลิปหน้าสักนิดนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ดูบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าผมก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะถึงทางที่ผมจะต้องกลับไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ย้อนกลับไปทางเดิมนะครับผมจะไปตรงนี้ตรง ทางริมน้ำนี่ไปตลอดแล้วก็ไปเลี้ยวขวานะครับจนใกล้จะถึงตึกสูงๆนะครับจุดเป้าหมายของผมก็คือสถานีรถไฟ นะครับผมที่จะเดินทางกลับนะครับก็ไม่ดึกพอสมควรนะครับเท่า3 ทุ่มกว่าๆก็สบายนะครับกลับได้สบายนะครับ ก็มีวิวทิวทัศน์มาฝากนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ตรงที่ นั่งที่ดื่มกินนะครับ ตรงนี้ก็ผู้คนก็ออกมานั่งดื่มกินใช้บริการกันเยอะพอสมควรนะครับ ครับ ดูหลายๆมุมนะครับ หมุนไปอีกรอบนะครับผม เพราะว่าวันนี้ แสงสีไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตึกมารีนาเบย์เซนแล้วก็ตรงคาสิโนตรงนี้นะครับ ใช้สีเดิมอยู่นะครับ ถ้าเปลี่ยนสีก็จะเป็นการแปลกตาไปอีกแบบนะครับ จะสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ